I don't think I'll be hungry. <laughs>
อาหารยามมื้อแลง ดินเนอร์ คือแก้วมังกรกับบักฮุงฮอลแลนด์ บักฮุงฮอลแลนด์ในสวนจ้ะพี่น้อง ส่วนแก้วมังกรซื้อมาจากแห่งหนึ่ง <laughs> แห่งใดนอไปเจอโดยบังเอิญ
It melts in your mouth.
นอนจนผมฟูเบิด ตื่นขึ้นมากินก่อน กินแล้วก็สิไปอาบน้ำสอนต่อหกโมงแลงจ้ะพี่น้อง ฝึกให้เรากินผลไม้ตามฤดู ในสวนยายมองยังบ่ทันได้ไปหาบักเงาะมาปลูก บักเงาะบักมังคุด เพราะว่าบักเงาะบักมังคุดนี่มีในสวนพ่อยายมอง แต่ว่า สวนยายมองที่เอามาปลูกใหม่นี่บ่ทันได้มีจ้ะพี่น้อง ก็ทยอยไปทีละอย่าง ค่อยๆแซมนู่นนี่นั่นไป เฮาก็ปลูกไป เฮาก็วางแผนไปนอนในสวน ยายมองไปเก็บผักในสวน เนี่ยเต็มเลยจ้ะพี่น้อง มะเขือตอแหล มะเขือขาว อันนี้แค่แดงจ้ะพี่น้อง บักแข้งก็บ่ต้องปลูก ผักอันนี้หลายๆจ้ะพี่น้องนี่ยายมองมักปลูกดอกแค่พอหยัง นอกจากสิเอามาเฮ็ดกับข้าวได้หลายอย่างแล้ว เขาสิเป็นพืชตระกูลถั่ว เขาสิบำรุงดินนำได้จ้ะพี่น้อง พวกต้นแค่ต้นผักอีลำต้นกล้วยนี่ เขาสิเป็นพืชบำรุงดินเลย ต้นกล้วยถ้าเฮาตัด เอาหน่วยมันมากินแล้วเฮาก็ตัด ตัดต้นมันกองกองไว้ หม้องใดที่ต้นกล้วยกองไว้ เขาก็สิค่อยๆย่อยสลายไปในดิน ดินก็สิร่วนซุยจ้ะพี่น้อง พืชตระกูลถั่วนี่สุดยอดแฮง ดินผู้ใดแข็งๆ ดินผู้ใดบ่งาม บ่มีอินทรีย์วัตถุนี่ปลูกไปเลย แล้วก็ข่าก็งามแฮงจ้ะพี่น้อง ข่ายายมองก็สิปลูกทั้งข่าหวาน ข่าน้อย ข่าที่กินยอด ข่าแดงอะ <laughs> กะลกกะล่นพ่อใหญ่ ข่าเหลือง ข่าเหลือง ที่เขาเอามาใส่ต้มยำ
Papaya was delicious.
I eat half, you eat half.
Half this.
Papaya.
Oh.
เพิ่น ว่า
That came out of the garden. That's what I picked yesterday.
yeah yeah
Oh my gosh.
this kind not not pick for make papaya salad, make for eat yellow, eat like a fruit.
Yeah.
Holland
Delicious.
name yellow papaya you eat Holland. This kind name Holland. กินจนปากเป็นลิปสติกสีชมพู.